วโอ้โห สุดยอดเลย เมนูวันนี้เนาะเป็นตาแซ่บแท้
ตำถั่ว
ได้เมนูตำถั่วฝีมือแม่แพรวาเนาะ และก็ ทอดเนื้อส้มปลาน้อยนะครับผมนี่ทอดเนื้อตำถั่วป้ามีแต่เมนูแซ่บๆครับผมป้าครับมากินข้าวกับจารย์สุข เด็ดๆน้ำกันเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะมาครับผมมากินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขนะครับตำถั่ว ทอดเนื้อแห้งหรือซีนหลอด ส้มปลาหน่อยแซ่บๆครับไปลงมือเลยข้าวเหนียว ร้อนๆพี่น้อง ใครที่กำลังเลิกงานเนาะก็ได้กับข้าวกับปลาอะไรเนาะ มาใครยังไม่ได้ก็มากินกับจารย์สุขครับผมตำถั่ว กินกับทอดเนื้อ สุดยอดเลยครับผม เมนูนี้เป็นเมนูที่จารย์สุขชอบเลยอ่ะ ครับ ผมปลาหน่อย มีแต่เมนูอร่อยๆ ทอดเนื้อเป็นเนื้อเศษเนื้อติดมันนะครับผม ส้มปลาหน่อยพี่น้อง กำลังดีเลย แอบตักมา ถั่วแซ่บ สุดยอด โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ขอลำลาเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อาจารย์สุขด้วยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ